สวัสดีครับทุกคน เจอกับน้องทันใจอีกครั้ง กับรายงานความก้าวหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรี และโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ส่วนต่อขยาย ช่วงสถานีศรีรัชเมืองทองธานี ตามน้องทันใจมาดูกันเลยดีกว่าว่า โครงการทั้งสองจะคืบหน้าไปแค่ไหนกันแล้วบ้าง โดยปัจจุบันของโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรี อยู่ในส่วนของการก่อสร้างสถานี เช่น ทางขึ้นลงสถานีต่างๆ และงานสถาปัตยกรรม และนอกจากภาพการดำเนินงานการก่อสร้าง ในส่วนโครงการหลักแล้ว น้องทันใจยังมีภาพความคืบหน้าการก่อสร้าง ในส่วนของโครงการส่วนต่อขยายมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ตามไปดูกันได้เลย ปัจจุบันโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยาย ช่วงสถานีศรีรัชเมืองทองธานี อยู่ในส่วนของการรื้อย้ายสาธารณูปโภค และเริ่มทำการตอกเสาเข็ม ในส่วนของความคืบหน้าการก่อสร้างงานโยธา โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรี คืบหน้าไปแล้วถึง 92.82% งานระบบรถไฟฟ้าคืบหน้าถึง 91.74% และความก้าวหน้าโดยรวมคืบหน้าถึง 92.28% สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยาย ช่วงสถานีศรีรัชเมืองทองธานี มีความคืบหน้าการก่อสร้างงานโยธา 5.65% งานระบบรถไฟฟ้า 3.27% และความก้าวหน้าโดยรวม 4.86% ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวและมีฝนตกหนักในหลาย ๆ ที่ ทางโครงการได้มีการตรวจสอบการดำเนินงานลอกท่อระบายน้ำตามแนวก่อสร้างของโครงการ ควบคู่ไปกับการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่และเครื่องสูบน้ำให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ และจัดรถรับส่งประชาชนในพื้นที่โครงการที่มีน้ำท่วมขัง เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทาง ยังไงน้องทันใจก็ขอให้เพื่อนๆ เดินทางกันอย่างระมัดระวัง ถึงช้าแต่ว่าชัวร์ดีกว่านะครับ และอย่าลืมแวะเข้ามาดูเพจ Facebook ของโครงการ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนข้อมูล การปิดเบี่ยงจราจรล่วงหน้า รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ เพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารได้เลย น้องทันใจและทีมงานจะเร่งเดินหน้าการก่อสร้าง เพื่อพร้อมเปิดให้บริการโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรี อย่างเต็มรูปแบบภายในปี 2566 เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในระบบรางที่รวดเร็ว สะดวก ปลอดภัย มากยิ่งขึ้น รฟม. เรายกระดับชีวิตเมือง